ครับผมธนวัฒน์โกสินทบครับชื่อเล่นชื่อดิวเป็น The Modder M8 นะครับ โปรเจกต์ที่จะลงใน The Modder Season 2 ก็คือชื่อ The First ครับจะเป็นสไตล์การทำแบบ Scratch Build สำหรับที่มาของชื่อ The First ก็คือมันจะเป็นสิ่งแรกหรืออะไรหลายๆอย่างที่เป็นครั้งแรกของผมในการทำ Scratch Build ครับสำหรับรูปแบบโดยรวมที่คิดไว้เป็นคอนเซปต์ก็คือจะใช้เป็นสีดำส้มม่วง3สีแล้วก็ จะทำเคส ออกมาเป็นแนววงกลมแล้วก็ อาจจะมี ปีกมีเทอร์โบมี boost อะไรให้คล้ายๆกับหุ่นยนต์ให้มันดูล้ำๆด้วยครับที่อยากจะทำเป็นเคส ที่มันเป็นทรงวงกลมเพราะว่ามีความรู้สึกว่าการ mod ยังอยู่ในรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยม ยังไม่มีรูปทรงอะไรที่แปลกๆออกมามาก ก็เลยอยากจะทำเป็นวงกลมขึ้นมาครับที่คิดไว้ก็คือผมจะเอาล้อแม็กมาเป็นโครงสร้างภายในด้วย ในการทำโปรเจกต์นี้ มีไอเดียแล้วก็ต้องออกแบบอยู่แล้วครับเพราะว่าการออกแบบมันคือการ วาดหรือร่าง สิ่งต่างๆที่เราจะทำในโปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้เห็นเป็นรูปร่างขึ้นมาสำหรับโปรแกรมที่ใช้จะเป็น Illustrator กับ Photoshop ซึ่ง ผมถนัดในด้าน 2D จะทำระบบน้ำให้อยู่นอกตัวเคสเลย ตัวชุดระบบน้ำก็จะเป็น ชุดนี้ทั้งชุดเลย ที่อยู่นอกตัวเคส ทุกอย่างของระบบน้ำจะอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์จะไปอยู่ข้างในล้อรถ เป็นล้อรถยนต์นะครับ แล้วก็มีต่อเติมทำให้มันดูสวยขึ้น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวก เมมบอร์ดการ์ดจอหรือว่าตัวแรมที่ต้องเปลี่ยนสีใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัว body รูปทรงอะไรใหม่หมด ตัวฮาร์ดแวร์นี้ มีทำตั้งแต่เมมบอร์ดเลย เมมบอร์ดก็ทำตัวการ์ดจอก็ทำแรมก็ทำหมดเลยครับเพราะว่ามีความรู้สึกว่า พอเราจะ mod อะไรแล้วเราควรจะ mod ให้มันถึงที่สุดของการ mod ของมัน Armor ของเมมบอร์ด Gigabyte ครับ อย่างแรกที่สำคัญก็คือ 1 โหลดเมมบอร์ดให้ตรงรุ่นกับที่เราจะทำ Armor โหลดตาม Google ได้เลย แล้วก็ 2 ก็คือพอเราโหลดรูปมาเสร็จแล้วต้องรู้ขนาดจริงของเมมบอร์ดเพื่อที่จะทำให้สเกลที่ เราต้องการเป็นสเกลจริง รู้สเกลจริงแล้วทีนี้เราก็ วาด armor ลงไปเลย โดยการวิธีการวาด armor ง่ายๆครับ เราต้องรู้ก่อนว่า ซ็อกเก็ตไหนช่องไหนที่เราต้องใช้บ้าง หรือว่าต้องเว้นไว้เพื่อเสียบสายอะไร แล้วก็หลังจากนั้นเราก็วาดเพื่อที่จะ เว้นช่องว่างของช่องนั้นไว้ แต่ถ้าอันไหนที่ เราไม่ใช้ก็ปิดไปได้เลย อันนี้จะเป็นตัว body อันใหม่ของการ์ดจอ แล้วก็จะเป็น backplate ด้วย ทีนี้ก็ ไปทำให้เป็นหน้ากระดาษของ A4 เพื่อที่จะเอาไว้ไปปริ้นฮะ เพราะว่าพอปริ้นเสร็จแล้วแล้วก็เราจะสามารถ ตัดได้ ก็นี่ก็เป็นตัวอย่าง Armor ครับ ก็ จะที่ออกแบบมาพอออกแบบเสร็จแล้วเราก็ปริ้นด้วยกระดาษ A4 เลย ถ้าชิ้นส่วนไหนที่ไม่ใหญ่กว่า A4 ก็โอเค แต่ว่าถ้าชิ้นส่วนไหนที่มันใหญ่กว่า A4 เราต้องทำการเอากระดาษมาต่อกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะใช้ รูปในกระดาษนั่นแหละครับ ไป ตัดชิ้นงานโดยการตัดนี่จะใช้พาสวูดเป็นชิ้นงานในการทำ ตัดแผ่นพาสวูดครับทำ armor ของเมมบอร์ด Gigabyte ที่ใช้ในโปรเจกต์ครับ ก็สำหรับ armor แผ่นเดียวเลย เป็นแผ่น main ของมันเลย เอาไว้ปิดลายวงจรปิด พวกสล็อตที่เราไม่ต้องการให้ใครเห็นอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นวัสดุที่ ตัดง่ายอะผมว่า มันเหมาะสำหรับ คนที่ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องในการตัดแผ่นนู่นแผ่นนี่ด้วย สามารถตัดด้วยได้คัตเตอร์ได้ด้วยเลย อะไหล่หลักเลยครับ เพราะว่าอยากจะ ทำให้ หลายๆคนเห็นว่า ต่อให้เราไม่มีเครื่องในการตัดอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็ ใช้วัสดุเป็นพาร์ทวูดตัดด้วยคัตเตอร์ได้ หลักๆ และที่เลือกพาร์ทวูดจากใจเลยก็คือ มีความรู้สึกว่าการ mod ของบ้านเราส่วนมากเขานิยมใช้เป็นอะคริลิก ซึ่งการใช้อะคริลิกในการ mod มันต้องมีเครื่องในการตัดหรือว่าในการฉลุอะไรหลายอย่าง ก็เลย อยากจะใช้ วัสดุที่มันทำง่ายๆ ใช้คัตเตอร์ตัดได้ก็เลยใช้เป็นพาร์ทวูดครับ สำหรับปัญหาในการ ทำ มีแน่นอนครับเพราะว่าผมออกแบบเป็นแบบ 2D ซึ่งการออกแบบเป็น 2D นั้นคือเราจะมองเห็นแค่ด้านเดียว มันจะกลายเป็นว่าอีกด้านหนึ่ง ผมต้องคิดเองในสมอง เพราะว่าถ้าสมมุติว่า วาดแบบไม่ดีแล้ว การคิดรูปภาพเองในสมองผมก็จะเพี้ยนหมดเลย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือการวาดแบบ 2D นั้น ต้องวาดโดยการใช้สเกลจริงของวัสดุจริงๆเลยขนาดเคส ขนาดล้อแม็กขนาดเมมบอร์ดทุกอย่างต้องเป็นสเกลจริงในการวาดแบบ ตอนนี้กำลังจะพ่นไอ้ส่วนที่เราตัดพาร์ทวูดมาแล้วครับ จะพ่นเป็นสีดำตามคอนเซปต์ก็คือจะเป็นสีดำส้มแล้วก็แซมเล็กน้อยด้วยสีม่วงสีส้มกับสีม่วงพ่นไม่ได้เพราะพอดีว่าฝนตกถ้าพ่นสีส้มกับม่วงมันจะสีขึ้นฝ้าสีมันจะจางไม่สวยได้แต่พ่นสีดำเพราะสีดำเป็นสีดำด้าน ก็สำหรับการทำสีผมเลือกใช้เป็นสีสเปรย์ในการทำเพราะว่า ผมคิดว่าหนึ่งไหนๆผมก็ อยากจะทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าใช้วัสดุง่ายๆในการทำ modify case ก็สามารถทำให้สวยได้ผมก็เลยอยากใช้สีสเปรย์นี่แหละไม่ต้องไปใช้สีรถยนต์อะไร ใช้สีตามท้องตลาดทั่วไปที่หาได้ถ้าพูดถึงสีสเปรย์กับสีรถยนต์ที่เห็นได้ชัด หลักๆแล้วก็คือ1สีสเปรย์ก็เราสามารถพ่นด้วยกระป๋องสเปรย์ได้เลยแต่สีรถยนต์เราต้องมาผสมทินเนอร์ผสมอะไรแล้วก็ ใช้กา แล้วก็ปั๊มลมในการพ่นสีครับดิวคิดว่าสีรถยนต์จะสวยกว่าแต่ว่า ดิวต้องการจะแสดงให้เห็นว่าทำง่ายๆก็สวยได้ก็เลยใช้สีสเปรย์ครับที่ใช้ดำด้านเพราะอยากได้งานที่มันดูดุถ้าเป็นสีดำด้านหรือว่าสีด้านส่วนมากจะไม่ต้องมีเทคนิคมากเพราะว่าสีด้านมันจะแห้งง่ายแล้วก็ วิธีการพ่นมันจะไม่ค่อยเกิดลูกน้ำสักเท่าไหร่ เพียงแต่เวลาพ่นชิ้นงานควรจะเก็บขอบเก็บอะไรให้เรียบร้อยหน่อย เพราะบางครั้งเราพ่นสีเฉพาะ หน้าแต่ว่าเราไม่ได้เก็บขอบข้างขอบล่างเลยแบบนี้ เฉพาะสีดำด้าน หรือว่าไม่ต่ำกว่า5กระป๋องอ่ะสีดำด้านมันเป็นสีหลักของเคสที่โปรเจกต์ที่ดิวจะทำด้วย สำหรับรูปแบบของสีสเปรย์มันก็จะมีทั้งสีสเปรย์แบบพื้นเงาวาวหรือว่าเป็นสีด้านก็มีซึ่ง ดิวทำด้วยโปรเจกต์นี้จะมี3สีก็คือสีดำจะเลือกใช้เป็นสีดำด้าน ส่วนสีส้มกับสีม่วงจะเป็นส้มม่วงเป็นสีแววครับ สำหรับเมนบอร์ดของ Gigabyte ตัวนี้นะครับที่ทำก็จะมี พ่น sink เพราะว่าก็อย่างที่บอกจะมีสีม่วงแซม ด้วยแล้วก็ มีการ พ่นตัว armor เดิม ปกติมันเป็นสีขาวตัว armor เก่าผมก็เลยพ่นเป็นสีดำให้มันดูเข้ากับคอนเซปต์ด้วย แล้วก็พ่น sink เป็นสีม่วง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์จะมีสีม่วงแซม ทีนี้ก็ มีการพ่นลายเพราะปกติมันเมนบอร์ดตัวนี้จะเป็นลายขาวแดงผมก็พ่นจากตรงแถบสี แดงเป็นสีส้ม แล้วก็สิ่งที่ทำเพิ่มก็มี armor ที่จะทำเพื่อปิดลายวงจรต่างๆให้มันดูว่าเมนบอร์ดมีการเก็บงานที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ โดยใช้ partwood ที่เราได้ออกแบบกันนั่นแหละครับ ดิวคิดว่าการ modify แล้วมาแข่งในระดับนี้แล้ว ดิวมีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้ ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเราต้อง modify ใหม่หมดเลยก็ดิวก็เลยทำตั้งแต่เมนบอร์ดก็ต้องพ่นสีใหม่ทำ heat sink แล้วก็ทำ armor แรมจะเป็นสีฟ้าขาวซึ่งเป็นสีเดิมก็มันก็ไม่เข้ากับโปรเจกต์ก็เลยต้องเปลี่ยนสีด้วย การ์ดจอจะเป็นของ Gigabyte แต่ว่า ด้วยรูปทรงที่ มันให้มาเดิมๆดิวคิดว่ามันไม่เข้ากับโปรเจกต์ก็เลยเปลี่ยนเป็น body ใหม่ด้วย body เดิมมันก็โอเคแต่ว่าอยากจะได้ body ที่มันดูล้ำๆดูเป็นหุ่นยนต์ให้มันเข้ากับโปรเจกต์รูปร่างมันจะคล้ายๆกับโล่ของ เรื่องกันดั้ม เพราะว่าช่วงนั้นดูกันดั้มอยู่พอดีแล้วก็มันมีความรู้สึกว่ามัน ดูล้ำดีอยากจะมาทำเป็น body ของตัวสการ์ดจอสำหรับตัว body เก่าของมันที่ผมคิดไว้ก็คือ คงจะ ไม่เอาเลยจะเอาแค่ตัวพัดลมเท่านั้นเพราะว่าใช้ body ที่ผมทำขึ้นมาเองเลยดีกว่า เอาแต่พัดลมของตัว sink เดิมแล้วก็ตัวโลโก้ของ WindForce ด้วยครับ หนึ่งละต้องเปลี่ยน body ใหม่เพราะว่าเพื่อให้มันเข้ากับโปรเจกต์ 2 ถ้าเราเปลี่ยน body ใหม่แล้วเราต้องใช้สี body ให้มันเข้ากับโปรเจกต์แล้วก็มีการทำ backplate เพิ่มขึ้นมาด้วยซึ่ง backplate ก็จะมีชื่อโลโก้อะไรที่เป็นของดิว ตัว body ของการ์ดจอไอตัว 950 GB นี้ body ไม่เอาเลย ตัดส่วน body ทุกอย่างของมันออกหมดเลยให้เหลือแค่ตัววงกลมพัดลม เพราะว่าผมแค่จะใช้แค่นี้ ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวโลโก้ WindForce ของ Gigabyte ครับ เพราะว่ามันมีไฟ ผมกะว่าเอาไว้ ใช้ด้วย ตรงส่วนพัดลมที่พอตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะตะไบอะไรเก็บงานให้สวย แล้วก็หลังจากนั้นก็ จะใช้ตัว body ที่ผมออกแบบมา ทาบมันก็จะอยู่ทรงประมาณนี้ครับ สำหรับแรมซีรีส์นี้ปกติจะเป็นตัว body เป็นขาวฟ้า แล้วก็ไฟมันจะเป็นสายฟ้าสีฟ้า แต่ว่าด้วยที่ body ปกติมันสีไม่เข้ากับโปรเจกต์ ก็เลยถอดมาพ่นสีใหม่ ถอดออกมาจะเป็นแค่ body ของมันเฉยๆ โดยปกติของแรมทั่วไปมันจะมี sink ที่ติดกับเม็ดแรมเลย แต่ว่าสำหรับซีรีส์นี้มันทำมาพิเศษหน่อยก็คือ sink มันก็จะแยก ไว้อันนึง แล้วก็จะมี body เสริมเข้ามาเพื่อ น่าจะเพิ่มความสวยงามแน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็ที่ถอดออกมาก็จะเป็นแค่ body ส่วนตัว sink ระบายความร้อนมันก็ยังอยู่ที่เดิม พอคิดว่าจะทำโปรเจกต์เป็นทรงวงกลมก็มีไอเดียขึ้นมาว่าถ้าเป็นวงกลมแล้วเราก็อยากทำให้มันหมุนได้ แต่ทีนี้พอคิดไปคิดมาถ้าเราทำให้หมุนได้แล้วอุปกรณ์ที่อยู่ภายในมันจะ ทำยังไงให้ไม่ต้องเคลื่อนตามอะไรประมาณนี้ด้วยครับ มันก็เลยทำให้ คิดหนักเหมือนกัน มันจะเป็นการทำโครงสร้างซึ่งสร้างขึ้นมาจาก เหล็ก ซึ่งตอนแรกดิวมีความคิดที่ผิดพลาดไปก็คือตอนแรกดิวเข้าใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดในโปรเจกต์นี้จะเป็นล้อแม็กแต่ว่า ความจริงแล้วสิ่งสำคัญที่สุดมันก็คือการสร้างโครงสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะยึดอุปกรณ์ทุกอย่างเข้าด้วยกัน โครงสร้างที่สร้างขึ้นมาก็จะมีหน้าที่ก็คือ 1 แน่นอนคือการ ยึดอุปกรณ์ ฮาร์ดแวร์ทั้งหมด 2 คือการยึดให้ล้อแม็กอยู่ในโครงสร้าง และก็ 3 ก็คือ จะมีกลไกที่ทำให้ล้อแม็กสามารถหมุนได้ ก็อันนี้จะเป็นส่วนของโครงสร้างหลักแล้วก็ตัวล้อแม็กครับที่จะมาทำเป็นโปรเจกต์ในการแข่ง ที่โชว์อยู่ตอนนี้จะเป็นมีล้อแม็กมีโครงสร้างเหล็กที่เชื่อมขึ้นมาจากเหล็กแล้วก็มี ตัวที่ทำให้ล้อหมุนได้ก็คือลูกปืนครับจุดที่มีปัญหาตอนนี้ก็คือ ด้าน การหมุนล้อครับมันมีความรู้สึกว่าฝืดแล้วก็ ตัวล้อยังไม่ คงที่เท่าไหร่ยังไปทางซ้ายทางขวาบ้าง มันสามารถหมุนได้แล้วก็ตัว ลูกปืนก็จะหมุนเป็นกลไกของมันตัวข้อกลางตรงนี้มันยังเลื่อนซ้ายขวาได้เพราะว่ามันยังไม่มีการปิดที่ลูกปืนที่อย่างที่ดิวบอกไว้ว่าชุดน้ำดิวจะเอาไว้นอกตัวเคสหมดเลยก็คือตัวคานเหล็กพวกนี้จะเป็นชุดที่เอาไว้ยึดชุดน้ำ แล้วก็ ส่วนของทางด้านฮาร์ดแวร์ มันจะมีไม่ว่าจะเป็นบอร์ดการ์ดจอหรือ power supply จะอยู่ภายในของช่วงล้อแม็กหมดเลยโดยการใช้เชื่อมเหล็กแทงเข้าไปในล้อแม็กเลยครับ ด้วยความที่ล้อแม็กรถยนต์มันมีน้ำหนักที่มากการที่เราจะทำ ตัวยึดของล้อขึ้นมานั้น ถ้าเราทำไม่ดีก็มันก็จะทำให้โครงสร้างพัง ดิวก็เลยใช้วิธีการ เอาล้อตั้งอยู่บนลูกปืนเลยเพื่อที่จะให้น้ำหนักทั้งหมดของล้อทิ้งลงไปข้างล่าง เพราะว่ามันจะทำให้โครงสร้างไม่ผิดเพี้ยนครับ โอเคครับ ก็นี่จะเป็นเคส The First ของผมนะครับ ที่จำแข่งในรายการ The MODDER Season 2 ครับ ปัญหาของเคสนี้ก็คือดิวเข้าใจผิดว่าความสำคัญของ โปรเจกต์ The First ก็คือล้อแม็กรถยนต์ แต่ว่าความจริงแล้วความสำคัญของมันจริงๆ ก็คือการสร้างโครงสร้างเพื่อที่จะยึดอุปกรณ์ต่างๆ เข้าด้วยกันครับ ในส่วนของเฉพาะโครงสร้างที่เจอ เยอะเลยครับ เพราะว่า ถ้าสมมุติเราวาดแบบไม่ดีทำโครงสร้างไม่ดี เวลาเราจะมายึดอุปกรณ์ มันจะยึดยาก หรือว่าจะเป็นเรื่องของ การวาดโครงสร้างที่ ผิดสเกลก็จะทำให้งานเพี้ยนหมดเลย ตอนแรกดิวไม่ได้วาดโครงสร้างเลย เพราะว่าดิวไม่ได้นึกถึงการวาดโครงสร้างเลย นึกแต่ว่า จะทำทุกอย่างด้วยล้อแม็กรถยนต์แค่นั้นเอง เป็นจุดพลาดสำคัญเลย ด้วยการที่ดิวเข้าใจผิดว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญก็เลยทำให้ เคสตัวนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ที แล้วก็ใช้เวลาในการทำมากขึ้นไปอีก เพราะว่ามันเจออุปสรรคปัญหามากมายเพิ่มขึ้นครับสำหรับชุดน้ำก็อย่างที่เห็นครับ ทั้งหมดชุดน้ำจะออกมาจากนอกตัวเคสหมดเลย แล้วก็จะมีการเดินอ้อมไปข้างหลังของตัวเคสเพื่อที่จะมาเข้าตามบล็อกต่างๆ มี1 loop แท้แล้วก็1 loop หลอกครับ loop หลอกก็จะเป็นการ์ดจอ ก็คือจะเป็นแค่เอา fitting มาต่อเข้ากับการ์ดจอ แต่ว่าก็มีน้ำแต่ว่าไม่ได้เดินเป็นเปิดอะไรเป็นแบบปกติ ที่ออกแบบมาก็ตามสเกลนี้หมดเลย part จะมีปัญหาก็เพราะว่า ทุกชิ้นดิว ตัดด้วยคัตเตอร์หมดเลยทำด้วยมือเองหมดเลย มันก็เลย มีความผิดเพี้ยนไม่เหมือนกับการที่เราใช้เครื่องหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นอัตโนมัติมาช่วยในการทำก็สำหรับ power supply ของ Thermaltake ตัวนี้ที่ดิวไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยก็เพราะว่ามันเป็นสีขาว ซึ่งสีขาวมันสามารถเข้าได้กับทุกสีอยู่แล้ว แล้วก็โดย power supply ดิวไว้ข้างล่างด้วยดิวก็เลยไม่ได้มีความสัมพันธ์กับมันมาก สำหรับการติดตั้งฮาร์ดแวร์ พอใจเพราะว่าการติดตั้งฮาร์ดแวร์มันมีแค่ 2 จุดที่ทำก็คือ 1 จุดของ power supply 2 จุดของ mainboard เพราะแต่ว่าสิ่งสำคัญสุดก็คือจุดของ mainboard เพราะว่าใน part ของ mainboard จะมีทั้งการ์ดจอ SSD อะไรทั้งทุกอย่างจะอยู่ในแผ่นนี้แผ่นเดียว ถ้าพูดถึงจุดที่ชอบมากที่สุดก็คงจะเป็น Part water box เอ้ย water cooling อะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆ ปีกหุ่นยนต์ ซึ่งดิวมีความ ชอบตั้งแต่ออกแบบมาแล้ว มันเป็นจุดที่ชอบมากที่สุด ก็สำหรับปีกนะครับ มันจะมีทั้งหมด 2 ชั้น ปีกชั้นบนก็จะเป็นชุดหม้อน้ำซึ่งประกอบด้วยพัดลมของ TT Thermaltake เป็นลิงสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวปีกชั้นที่ 2 ชั้นล่างจะเป็นแทงน้ำแล้วก็เป็นปั๊มอยู่ในชุดเดียวกัน หม้อน้ำเราจะใช้ทั้งหมด 3 ตอน 2 ตัว พัดลมทั้งหมด 6 ตัว แท้งน้ำแบบมีปั๊มในตัว 2 ตัว แล้วก็แท้งน้ำ 15 มิล 2 ตัวครับ ก็การวางการ์ดจอก็คือวางอยู่เหนือเมนบอร์ดเลย แล้วก็ใช้สายเลเซอร์ในการเชื่อมต่อเข้าเมนบอร์ด ถ้าสำหรับตัวดิวจุดเด่นของเครื่องนี้น่าจะอยู่ที่ปีกด้วย เป็นอย่างหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างก็คือ 2 ก็คือล้อแม็กที่สามารถหมุนได้ 3 body ที่ทำใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นเมนบอร์ดหรือการ์ดจอ แล้วก็ 4 ก็คือโครงสร้างทั้งหมดที่ทำให้อุปกรณ์มายึดกัน ก็สำหรับคนที่ดูอยู่แล้วก็ติดตามนะครับ ผมอยากจะบอกว่าการ เลือกใช้อุปกรณ์ เราไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ที่สูง หรือว่าการทำ part ต่างๆ เราไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องทำตลอด เราสามารถใช้มือใช้คัตเตอร์ในการสร้าง part พวกนี้ออกมาได้ ถึงเราจะใช้มือมันจะมีความผิดเพี้ยนก็จริง แต่ว่ามันก็มีความสวยงามของมัน ก็อยากจะให้ลองคิดดูว่าไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาก ก็สามารถแต่งคอมได้ครับ ก็ผมถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งใน Modder ที่ลงซีซั่น2แต่ว่าถ้าโปรเจกต์ผมเสร็จ 100%เมื่อไหร่ พวกพี่ๆระวังตัวไว้ได้เลยครับ ว่าผมชนะแน่นอน